เหมือนน้ำใบยะนางน้ำคลอโรฟิลอะค่ะปั่นออกมาเนอะแล้วก็กินดื่มแต่น้ำวิธีที่3ก็คือการทอดหรือการเจียวพวกนี้ใช้ในสมุนไพรที่ละลายในน้ำมันอย่างเช่นขมิ้น เมื่อมันเจอกับน้ำมันนะคะสรรพคุณของเขาถึงจะออกมาแล้วก็วิธีที่4ก็คือการสกัดด้วยแอลกอฮอล์ซึ่งสมัยก่อนคนจะนิยมก็คือการดองยาดองเหล้าจะทำให้สรรพคุณอันเนี้ย ใน4วิธีอ่ะวิธีสุดท้ายก็คือได้สรรพคุณของสมุนไพรออกมาดีที่สุดเลยเนาะเราก็จะใช้วิธีการสกัดสมุนไพรเลยสมุนไพรอ่ะไก่จะแบ่งออกเป็น3ตัวเลยนะคะ เหมือนกับเป็น เปรียบเทียบได้เลยเวลาเราอากาศหนาวมากๆเลยอย่างเงี้ยเราต้องการเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่เราดื่มไปแล้วร่างกายเราอบอุ่นอย่างเช่นถ้าหนาวปุ๊บเราต้องดื่มน้ำขิง น้ำตะไคร้หรือกินพวกเครื่องแกงต่างๆน้ำกระชายพวกเครื่องต้มยำอะไรเงี้ยกินแล้วร่างกายเราจะรู้สึกอบอุ่นเนาะถ้าอันนี้ก็คือสมุนไพรฤทธิ์ร้อนก็เปรียบเทียบได้ว่ามันจะมีอะไรบ้างก็จะมี ขิงข่าตะไคร้ขมิ้นไพล เนาะประมาณนี้นะคะเราก็เอาตรงนี้มาสกัดได้ก็จะได้เป็นสมุนไพรน้ำมันเหลือง น้ำมันเหลืองก็จะเป็นโหลนี้เนาะน้ำมันเหลืองใช้สำหรับเวลาเรารู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต้องการให้เส้นเลือดมันเหมือนยืดขยายแบบผ่อนคลายเนาะเราก็จะใช้ตัวนี้ได้เหมาะสำหรับอากาศเย็นนะคะจะใช้ตัวนี้ได้ส่วนน้ำมันเขียวเราก็ รู้สึก ร้อนอ่ะร่างกายมันร้อนเราต้องหาอะไรดื่มที่แบบคลายความร้อนนะคะก็อย่างเช่น เวลาร้อนๆก็ดื่ม น้ำใบเตยเนาะน้ำใบเตยหรือจะเป็นกินทานถั่วเขียวทานฟักเนี่ยเป็นเสริมร่างกายภายในแต่คราวนี้ถ้าเป็นแบบเวลาอากาศร้อนเราต้องการพวกแมลงสัตว์กัดต่อยพอมันกัดไปปุ๊บตรงนี้มันรู้สึกจะร้อนเราก็จะต้องหาสมุนไพรมาโปะเพื่อคลายความร้อนของเขา สมุนไพรที่เจนจะมีอะไรบ้างก็จะค่อนข้างเยอะเนาะก็จะมี
เอาฝากพี่มา
อันนี้ค่ะทองพันช่างเนาะอันนี้เชื้อราได้ อันนี้ เสลดพังพรตัวเมียตัวผู้นะคะ อันนี้ตะขาบบิน ตะขาบต้นตะขาบนี้ใช้ได้ และอันนี้ รู้จักไหมคะ น้ำนมราชสีห์อันนี้ทำสบู่ได้เวลาไก่จะทำน้ำมันเขียวอะค่ะไก่ก็จะเดินไปเก็บตามข้างทางเลยอันนี้คือเราชูเรื่องประโยชน์ของสมุนไพรแล้วก็จะมีอะไรใบโบวบกว่านกาบหอยรู้จักใช่ไหมคะว่านกาบหอยที่เป็นสีม่วงคนจีนเวลาร้อนในอะค่ะเขาก็จะเอาใบนี้มาต้มจับเลี้ยงแล้วก็ดื่มกินคลายความร้อนได้แล้วก็จะมี จริงๆมีผักปราบใบมนนะคะ น้ำมันเขียวทำอะไรได้บ้างน้ำมันเขียวก็เวลาแมลงสัตว์กัดต่อยรู้สึกเจ็บคอปวดฟันเนาะเราผสมสัก2หยดนะคะในน้ำดื่ม1แก้วสามารถดื่มได้ปวดหัวเวียนศีรษะอันเนี้ยแล้วที่ล่าสุดเลยตอนที่มีกิจกรรมเอามือที่บ้านเขาก็ได้ขวดน้ำมันเขียวของไก่ไปเขาบอกว่าเวลาเขาโดนน้ำมันน้ำร้อนอะหรืออะไรลวกปุ๊บเขาเอาน้ำมันเขียวมาทาปุ๊บ แผลเขาไม่มีพุพองเลยค่ะแล้วเราก็เลยลองทดลองบ้างวันนั้นเราโดนเนอะเราก็เอามาทาปุ๊บความเย็นจากอันเนี้ยมันช่วยคลายได้ด้วยแล้วก็เวลาเรารู้สึกเป็นผื่นคันที่ผิวหนังให้เราเลือกสมุนไพรอะว่าตัวไหนอะมันใช้ได้บ้างเนาะ ในโหลหลักๆของไก่เลยก็จะมี ใบยะนางเนาะใบยะนางเป็นฤทธิ์เย็นจะมีใบเตยใบเตยจะช่วยเรื่องของหัวใจ เวลาเราสูดดมไปอะค่ะมันผ่อนคลายเนาะแล้วก็จะมีพวกนี้ค่ะพวกเสลดพังพรเวลาเราผดผื่นคัน แล้วก็จะมีน้ำนมราชสีห์มีใบตำลึง เราต้องตั้งโจทย์เลยว่าน้ำมันเขียวของเราจะได้สรรพคุณอะไรบ้างเวลาโดนแมลงกัดสัตว์กัดต่อยมาทาปุ๊บมันช่วยผ่อนคลายเนาะเราไปเก็บมาอย่างเงี้ยแล้วสมุนไพรควรจะเก็บตอนเช้า ตอนเช้าที่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นที่เริ่มมองเห็นเหมือนมองเห็นลายมือเพราะว่าประโยชน์ของเขาจะเริ่มค่อยๆไล่มาจากยอดถ้าเรายิ่งเก็บสายอะค่ะเขาก็จะค่อยๆไล่มาไล่มาประโยชน์ของเขาก็จะลดลงแล้ว เป็นไปได้เราควรจะใช้ช่วงใบเพสลาดก็คือไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปตรงนั้นล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดให้แห้งน้ำจากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆปุ๊บแล้วก็แช่ด้วยแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์สามารถใช้ได้ตั้งแต่
ว่า
เหล้าขาวดีกรี 35 แอลกอฮอล์70ที่ไว้ล้างแผล
ยังทำไม ยังไม่เสร็จ มีอะไร อะไรนะ
หรือแอลกอฮอล์95ที่ทำเจลล้างมือแต่ส่วนใหญ่ไก่จะใช้95เพราะเหมือนดีกรีของเขาค่อนข้างแรงเขาสกัดสมุนไพรได้ดี
ว่า
ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับว่าสารสีเขียวของเขาจะออกมาแล้วสมุนไพรก็จะขาวลงนะคะก็จะซีดออกมาอันนี้เราได้แล้ว น้ำมันเหลืองใช่ไหมคะน้ำมันเขียวคราวนี้สเปรย์ไล่ยุงก็จะเป็นที่เป็นหอมระเหยหอมระเหยมีอะไรบ้างผิวมะกรูดเปลือกส้มตะไคร้หอมใบยูคาลิปตัส สาระแหน่ใบกะเพรา หรือใบสะเดาที่ไล่แมลงแล้วก็จะมีพวกจิงจูฉ่ายมี อะไรนะต้นอะไรที่กินกับข้าวต้มผักชีล้อมอย่างเงี้ยค่ะผิวมะกรูดอะใช้ได้แต่ว่าเวลาทำอะมะกรูดมันจะมีน้ำมันเวลาเราได้สเปรย์มามันจะเหมือนกับการแยกชั้นเนาะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องใช้เยอะมากใช้พวกนี้ เราหมักไว้ประมาณพอเราหั่นล้างแช่แอลกอฮอล์สักประมาณ1อาทิตย์นะคะเราก็เอาน้ำตัวนั้นออกมาสัก 700 ซีซีนะคะประมาณ700 ซีซีหรือ7ขีดแล้วก็เติมพิมเสน1ขีดการบูร1ขีดเมนทอล1ขีดกวนให้เข้ากัน พอละลายเสร็จแล้วก็สามารถเติมน้ำหอมก็ได้ ไม่เติมก็ได้เติมหรือไม่เติมก็ได้แค่นี้พอละลายเสร็จก็บรรจุใส่ขวดแล้วก็ฉีดไล่ยุงได้เลยนะแล้วแต่น้ำสมุนไพรว่าเป็นแบบไหน ถ้าเราเล่นของตัวหอมระเหย เนาะ หรือจริงๆเลยเนี่ยเวลาเราทำอะค่ะน้ำมันเขียวมันจะเป็นฤทธิ์เย็นเหมาะสำหรับหน้าร้อนใช่ไหมคะน้ำมันเหลืองเหมาะสำหรับ อากาศเย็น เราก็ทำน้ำมันมรกตโดยการเอาน้ำมันสองน้ำมันเนี่ยมาผสมรวมกันก็จะได้สีอีกแบบหนึ่งเป็นลูกเล่นของเราว่าเราจะเล่นสรรพคุณอะไรตรงนั้นจริงๆเลยสองตัวนี้ก็สามารถไล่ยุงได้เพราะว่ามันมีกลิ่นของแอลกอฮอล์ไล่ยุงได้เหมือนกันเนาะแก้ปวดเมื่อยได้ โอเคสำหรับตอนนี้เริ่มวิธีกระบวนการทำได้เลย นะคะ ให้ตวงเดี๋ยวจดสูตรให้
อ๋อ
แทรกไปเนาะ
เอางั้นเดี๋ยวเปิดอีกแผ่นนะคะ
อย่างละ1ขีดพอฉีดไปปุ๊บเขาบอกว่ามันเย็นเกินไปมันเหมือนมันเพราะว่าพิมเสนการบูรเมนทอลอ่ะมันให้ความเย็นฉะนั้นทุกอย่างปรับลดได้หมดเลย
มีได้ไหมคะ
ที่ของกศน.เขาสอนก็คือเขาใช้น้ำแค่นี้อย่างเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ไปฉีดแต่ว่า
ลอง
มันไม่มีความเย็นไงคะ
บอกไม่ถูกใช่ไหม อย่างนี้เด็ก
เด็กใช้ได้ค่ะแต่ว่าเราไม่ควรฉีดโดน
ถ้ามีเครื่องวัดอุณหภูมิอ่ะจะมันมาก ปล่อยเลย เผาแม่งเลยให้มันขึ้น 45 องศาแล้วก็กลับ
นี่เราต้องแช่เย็น
ฮะ
แช่นาน
ไม่นานจริงๆประมาณ2วันก็ได้ 2-3 วันก็ออกแล้วแต่ว่าเรา จริงๆอยากให้นานสักอาทิตย์หนึ่งถ้าแบบ2 วันเนี่ยมันจะเร็วเกินไป
ถ้า พวกนี้ถ้าไม่มีเวลานะเร่งเครื่องนะสับให้ละเอียดหรือบดเลยก็ได้น้ำมันมะพร้าวมาเลยต้มระเหยให้หมดเลย
ปวดแล้ว
ใช้เทอร์โมวัด คุมไว้ที่100พอมันขึ้น100 110ปุ๊บจบ นี่ถ้ารีบนะ
แต่ถ้าเรารีบๆจริงๆอ่ะ2วันคือการที่สมุนไพรยิ่งละเอียดสารเขาก็จะออกได้เยอะถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่มันก็จะแบบเหมือนหยาบไงคะ
ใช่ยิ่งหั่นยิ่งออกมาดี วิธีรีบผมมีทุกวิธีเลยวิธีรีบ
ชินชอบ
ไอ้ขมิ้นนางคำพวกเนี้ยมันหลักการเดียวกัน
ซ้ายเปลี่ยน เราก็ต้องรู้ว่าสมุนไพรตัวเนี้ยมันออกเป็นตัวอะไรสกัดวิธีไหน ใส่แม่งเลย
จริงๆอ่ะถ้าอยากจะเรียนลึกๆอ่ะอันเนี้ยมันต้องสักวันหนึ่งพาเดินไปชมสมุนไพรเก็บอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันแล้วพี่ยุคนี้ซื้อไปเลยง่ายกว่า หมดเวลาแล้วพี่
พ่อค้าไงพ่อค้า
ทุกอย่างมีพร้อม ขาย ซื้อไปเลย
จบ สุดยอดเลยชิโตะเราเนี่ย
ไปแล้วไปก่อน
ได้ยอดแล้วได้เป้าแล้วกลับได้ วันนี้ขายดีอ่ะ ขายดี
แล้วเราต้องไม่ต้องทำปริมาณเยอะหมายถึงว่าทำสำหรับลูกค้าเข้าล็อตเนี้ยแล้วเราค่อยทำใหม่
ทำ
ของเราก็จะหอมขึ้น
ทำอะไร
ฮัลโหลจ้าว่า
บนบนสีเหรอ
แอลกอฮอล์สั่งได้นะคะ
วันนี้แค่โอ้โหแต่ก็เลิกกันเย็น
ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วจริงๆอ่ะรอบที่แล้วประเสริฐขาย 150
อยากกลับไปนอนนู่นแต่เดี๋ยวดูฝนก่อนถ้าฝนไม่ตกก็เดี๋ยวขับไปแล้วแหละ
เอ้ย 180แต่ไก่จะขาย150เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าคือแบบจะเอาแบบโหดอะไรขนาดนั้นอย่างน้อยๆก็คือเหมือนกับเฮ้ยเราก็ซื้อมาถูกเงี้ยค่อยๆกระจาย
ว่า อ่า ได้ได้ ได้เอากี่แผ่นจ๊ะ
สั่งได้นะ
ได้ อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวปอถามละถ้าฝนไม่ตก
เปล่า พี่พี่อย่างเดียว
จะได้เงิน
จบจบคติพี่อ่ะ
จบเนาะ
จบ
มี Facebook กับมีไลน์นะคะถ้าเกิดใครสงสัยอะไรว่า
ชัดเจนเนาะพี่ตุ๊กชัดเจนไหมชัดเจน
ชอบชอบ
วัตถุดิบอะไรเงี้ยถามได้นะ
น้ำได้ถ่ายไว้ใช่ไหมคะ น้ำถ่ายสูตรไว้ไหมคะ
ชัดเจนพี่ตุ๊กชัดเจน
ไปทำกันแบรนด์ของตัวเอง
ไม่
ตุ๊ก
ตั้งขาย
เจสมาดามตุ๊ก
เวลาเขามาอบรมนี้เราก็เอาหมูมาขายเวลาเขาเอาหมูมาอบรมหมูเราก็เอาของนี้ไปขาย
สุดยอด
ทุกอย่าง
ของกินมีอะไรก็เอาไปขายด้วยกันขายทุกอย่าง
พี่ขายได้นะตอนนั้นกชไปดูงานพี่ขายของได้ทุกวันเลย
อบก็อบอบไปวิทยากรก็เป็นไป
แม่ขายได้หมดเลย ดีนะความคิดดี
ดีอ่ะ
ตั้งเป้าหมายไว้ เพื่อเงิน
เดี๋ยวลูกโตก็ไปขายได้เนาะ
ใช่ พอเรามีลูกเราจะรู้ว่าทุกอย่างเป็นเงินหมด ได้กลิ่นอะไรอันนี้
มี AD มีอะไรเงี้ยนี่กลิ่นตะไคร้หอม
กลิ่นก็หอม